สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ที่ติดตามผลงานของผมนะครับ ต้องสิงห์บุรี 46 Amulet นะครับ ก็ วันนี้มีพระมาให้ชมนะครับ เป็นพระ ของหลวงพ่อแพเช่นเคยนะครับ ก็มีพระหลวงพ่อแพก็ยินดีรับเช่านะครับ สามารถติดต่อได้ ทางช่องทางนี้ครับ Line แอดครับ TG 63ตัวนะครับ แล้วก็ เบอร์โทรศัพท์ครับ 0849959146 นะครับ แล้วก็QR code Line ครับ นี่ รับเช่าให้เช่านะครับ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ และพระเครื่องยอดนิยมนะครับ ก็ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ วันนี้ก็มีพระ นี่ครับ สมเด็จ หลังยันนะนะครับ นี่ปี09ครับ แล้วก็ พระ เหรียญไกลทองครับ ปี2519นะครับ แล้วก็นี่ เกสรนะครับ ปี2509ครับ แล้วก็สมเด็จพระ เนื้อผงนะครับ ไม่ใช่พระสมเด็จครับ พระเนื้อผงครับ ปี2516นะครับ นี่ ก็มีพระเต๋ครับ นี่พระเต๋คงทองนะครับ ล็อกเก็ตนะครับ พระดีปีลึกนะครับ ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ผม ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ นี่ก็เป็นการ ชมพระแล้วก็ให้ความรู้นะครับ ของพระเครื่องครับ ผมมีพระ แบบไหนได้มาผมก็จะเอามานำเสนอแล้วก็ให้ความรู้ครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดครับ แล้วว่า FC ทุกๆท่านนะครับ อยาก จะ รับความรู้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นพระ หลักยอดนิยมแล้วก็ สามารถเอาไปต่อยอดและทำกำไรได้ครับ มีประโยชน์แน่นอนครับ มาชมกันเลยดีกว่าครับนี่ พระองค์นี้ครับเป็นพระ ปี2509ครับ หลังยันนะนะครับ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับจัดสร้างครับเนื้อใบหลานครับ พิมพ์พระก็ดูง่ายครับ นี่ จะมีผงตะไบนะครับ โรยอยู่นะครับ นี่ แบบนี้ดูง่ายครับนี่ แบบนี้ส่วนตัวยังไม่เห็นมี ของเก๊นะครับนี่ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายหนึ่งรุ่นครับ สามารถซื้อขายได้สบายใจนะครับ เดี๋ยวไปชมกัน รุ่นต่อไปดีกว่าครับนี่ อันนี้เป็น เหรียญนะครับกระไหลทองนะครับ อ๋อ ผมว่าแล้วทำไม อันนี้ค่อนข้างจะหายากครับเป็นปี2517นะครับเนื้อกระไหลทองครับ เป็นหลังดอกพิกุลครับ ถ้าปี2509นี่ค่อนข้าง จะพบเจอแล้วก็พบเห็นง่ายครับนี่ส่วนองค์นี้เป็น2517ครับ อายุหลวงพ่อก็70ปีครับนี่ ตามที่นี่ระบุไว้เลยครับนี่สร้างพร้อมฐานแซมนะครับ นี่ทำบุญครบอายุ70ปีครับนี่2517นะครับ ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมด้านหน้า ค่อนข้างจะ ปกติจะเป็นหน้าตรงครับ จริงๆได้มาแล้วก็ยังไม่ได้ส่องครับพอดีซื้อเหมารวมมาครับก็ มี FC จากทางบ้านเนี่ยครับส่งมา ให้เช่าบูชาครับผมก็ได้เหมารวมมาครับนี่ ไม่มีเก๊นะครับแบบนี้ นี่เป็นเลนนูนแบบนี้นี่ ใครเจอเลนนูนแบบนี้ครับนี่สามารถเก็บ บูชาแล้วก็ศึกษา เอาไว้เป็นความรู้ได้ครับนี่ผมก็ เลนนูนแบบนี้เลี่ยมยากครับนี่สมัยนี้เลี่ยมก็ ถามบนห้างพันทิพย์ก็1,000 กว่าบาทนะครับ1,500 ถึง 2,500 ครับ มาดูองค์ต่อไปครับนี่ก็ สมเด็จครับ หลังรูปเหมือนพิมพ์เล็กนะครับนี่ทองในพิมพ์ครับแบบนี้ จะสร้าง 80,000 กว่าองค์ครับ พระต้องดู บางๆแบบนี้นะครับ องค์นี้น่าจะมีทองในพิมพ์ครับ นี่ครับมีทองในพิมพ์จริงด้วยครับนี่แบบนี้ดูง่ายครับ นี่ครับคือลักษณะของทองในพิมพ์ครับ อันนี้เห็นไหมครับนี่ร่องโหว่ๆแบบนี้โพรงๆแบบนี้ครับนี่ ส่วนตัวผมสันนิษฐานว่าเป็น มวลสารนะครับจากการ ผสมของเนื้อพระนะครับแล้วเหมือน เขาเรียกอะไรครับ ที่มันเป็นพวกแมลง สามารถกัดกินได้ครับนี่แบบนี้ครับนี่ มันก็ใช้ช้อนเข้าไปครับนี่แบบนี้ครับ บางทีเหมือนพวกเปลือกกล้วยอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ตามความรู้ที่ผมได้ยินมานะครับนี่แบบนี้เป็นธรรมชาตินะครับ ที่เป็นโพรงแบบนี้ ก็ถือว่าพระ เดิมอยู่นะครับแต่ว่า ฐานค่อนข้างแหว่งไปหน่อยครับ ก็ตามธรรมชาตินะครับ มาดูองค์ต่อไปครับนี่ พระ ผงนะครับ นาคปกนะครับเนื้อผงนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับปี2516นะครับ องค์แบบนี้จะมีเนื้อใบลานนะครับแล้วก็เนื้อชมพู แล้วก็เนื้อเกสรนะครับ เนื้อแดงครับแบบนี้รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ สามารถซื้อขายได้สบายใจครับนี่ สังเกตรอยเดือยด้านล่างนะครับนี่ต้องมีครับแล้วก็ด้านบนนะครับ คล้ายๆพวกฐานสิงห์ปกโพครับ เนี่ยตรงนี้เก็บไปดูได้ครับนี่ พระของหลวงพ่อต้องมีครับแบบนี้ ดูสิครับ หน้าตาติดชัดเหลือเกิน แต่องค์นาคปกก็ ถ้าใครรู้พิมพ์ก็จะรู้ครับนี่ เคยมี เด็กเอามารีวิวครับนี่พระหัวงูพระหัวงูครับนะฮะ ก็ น่ารักไปอีกแบบนะครับเด็ก ศึกษาหาความรู้นะครับ เรียกว่าพระหัวงูครับ แต่จริงเป็นพระนาคปกนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้ชมคลิปนะเขาเล่าให้ฟังมาก็ อ่ะมาดูต่อไปดีกว่าครับนี่พ่อไต่ครับ ถ้าขึ้นชื่อเรื่องกุมารนะครับนี่ ลำดับต้นๆของเมืองไทยต้องพ่อไต่ครับ กุมารผมยังไม่ได้ครับนี่ได้ล็อกเก็ตมานะครับนี่ล็อกเก็ต ปีประมาณ 2,500 นะครับ 2,522 ถึง 2,524 ครับนี่ แล้วก็เลี่ยมเงิน เดิมโบราณนะครับนี่แบบนี้ครับ ล็อกเก็ตมีชีวิตไหมเนี่ยครับนี่ ดูรอยยิ้มของหลวงพ่อเลยครับโอ้โห ไม่แปลกใจครับว่าทำไมกุมาร ของหลวงพ่อถึงได้ โด่งดังไปทั่วโลกครับ แค่ล็อกเก็ตก็ ดู มีเมตตามากครับนี่ล็อกเก็ตผมเรียกว่าล็อกเก็ตมีชีวิตแล้วกันครับนี่ จริงๆไม่ได้ส่องนะครับนี่ได้มาก็ เอามารีวิวให้ชมนะครับนี่ มีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ ด้านหลังก็เลี่ยม ดูครับโอ้โหเงิน เลี่ยมปิดหลังนะครับ เดี๋ยวขอดูรอยจานนะครับว่ามีรอยจานไหม องค์นี้ ไม่มีรอยจานนะครับ ไม่มีรอยจานครับก็ วันนี้มี5องค์ครับ มารีวิวให้ชมครับ ก็เป็นพระแท้นะครับ มีแบบนี้ครับ ต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่าครับนี่ ปี2509ครับเนื้อใบลานครับหลังยันนะนะครับ2517นะครับกระไหลทองนะครับ เกสรปี2509ครับ ทองในพิมพ์นะครับ ปี2516นะครับแล้วก็ เนื้อเกสรนะครับนาคปกนะครับ หรือว่าปกมะขามนะครับเนื้อผง พ่อไต่ครับ คงทองครับ นครปฐมครับ จะสร้างปี2522ถึง2524ครับล็อกเก็ต อ่ะก็ใครมีแบบนี้ครับ สามารถส่งมาขายผมได้ครับ ยินดีรับเช่าและให้คำปรึกษาครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ ก็นึกถึงหลวงพ่อแพครับ นึกถึงต้องสิงห์บุรี 46 นะครับ สามารถติดต่อได้ Line @tg63 ตัวนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับ 0849959146 นะครับ รับเช่าหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ และพระเครื่องยอดนิยมครับนี่ QR code Line ครับ แล้วก็ QR code WeChat นะครับนี่ ในรูปก็มีแพรพันนะครับนี่ มีตามรูปแบบนี้ครับ ผมยินดีรับเช่าในแพรพันนี่ เดี๋ยววันไหนได้มาครับจะมาให้ชมองค์จริงครับ และสอนดูนะครับ กดติดตามมาเลยครับ ได้ทีเด็ดนะครับพระหลักยอดนิยมครับ มีราคาครับ เอามาให้ชมแน่นอนครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องสิงห์บุรีก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ